ข้อแนะนำสำหรับการแช่น้ำอุ่นค่ะ และ ห้า เหตุผลทำไมการแช่น้ำอ่างจากุซซี่ถึงช่วยบำบัดร่างกายและจิตใจค่ะ การแช่ตัวในอ่างอาบน้ำหรือจากุซซี่ถือเป็นการบำบัดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในอ่างน้ำวน เป็นรูปแบบที่อาศัยการใช้แรงดันน้ำ อุณหภูมิของน้ำ โดยการลงอาบแช่น้ำอุ่นในอ่างน้ำวนที่มีหัวฉีดที่พ่นน้ำออกมา เพื่อทำการนวดส่วนต่างๆของร่างกาย ตามกล้ามเนื้อ กระดูก และข้อต่อของร่างกาย จะช่วยลดอาการปวด และอาการข้อติดด้วยค่ะ และมีเครื่องเป่าลมพ่นฟองอากาศออกมา ผสมในน้ำด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับอ่างน้ำวน คือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ฟองอากาศที่สัมผัสตามส่วนต่างๆของร่างกาย จะช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสที่ผิวหนัง และกดนวดเนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อใต้ผิวหนัง ให้ลดการเกร็งตัว เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และน้ำเหลืองได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และแรงจากกระแสน้ำจะช่วยนวดให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายไปในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ การแช่น้ำในอ่างจากุซซี่ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ผ่อนคลายสบายตัว ลดความเหนื่อยล้าในร่างกายได้เพียงเท่านั้น แต่ยังสามารถช่วยบำบัดผิวให้ผิวแลดูสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย การแช่ตัวในอ่างจากุซซี่ที่มีอุณหภูมิน้ำอบอุ่น หรืออุณหภูมิประมาณ สี่สิบ องศา ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต และการไหลเวียนของน้ำเหลืองในร่างกายให้ดีขึ้นด้วยค่ะ มีส่วนช่วยดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย เมื่อระบบการไหลเวียนของน้ำเหลืองดีขึ้น สุขภาพก็ดีขึ้นตามลำดับ แถมยังช่วยให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งกระชับสดใสด้วยค่ะ นอกจากการแช่น้ำอุ่นจะมีประโยชน์ในการดีท็อกซ์ร่างกายแล้ว การแช่น้ำเย็นในอุณหภูมิประมาณ สิบสอง องศา ก็สามารถกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญไขมัน ช่วยลดการสะสมไขมันในร่างกาย เหมาะสำหรับสาวๆที่กำลังดูแลตัวเองด้วยค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายให้ดีขึ้น หลายๆคนรู้ดีว่าหัวใจหลักในการลดน้ำหนักนั้นคือการเผาผลาญแคลอรี่ และการที่จะทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญแคลอรี่ได้ดี ก็คือการออกกำลังกาย หรือการทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น เพื่อเบิร์นไขมันส่วนเกินออก การแช่น้ำร้อนในอ่างจากุซซี่ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญได้ดีขึ้นค่ะ ในระหว่างที่เราแช่น้ำอยู่ให้เราออกกำลังโดยการแกว่งแขนแกว่งขา ยิ่งส่งผลให้ร่างกายเผาผลาญเบิร์นไขมันส่วนเกินออกได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ แรงดันน้ำช่วยผ่อนคลาย อ่างอาบน้ำจากุซซี่ที่มีระบบเจ็ตจะให้ความรู้สึกเสมือนว่ากำลังถูกนวดด้วยมือคนจริงๆ ช่วยให้ผ่อนคลายอาการปวดเมื่อยได้ดีค่ะ ยิ่งถ้าเราหยดน้ำมันหอมระเหยลงในอ่างจากุซซี่ที่มีน้ำอุ่นก่อนลงแช่อ่าง กลิ่นหอมจากน้ำมันระเหยจะช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดให้เราได้แช่อ่างจากุซซี่ได้อย่างสบายใจเหมือนได้เข้าสปาด้วยค่ะ ช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น อาการนอนไม่หลับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้สุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจแย่ ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันค่ะ เช่น อาการวิงเวียนศีรษะ ปวดหัว ขอบตาคล้ำ หงุดหงิดง่าย และที่สำคัญ เคมีในร่างกายอาจเกิดการแปรปรวน ระบบเผาผลาญแคลอรี่แย่ลง ทำให้เกิดไขมันสะสมลงพุง และเกิดโรคอ้วนได้ง่ายด้วยค่ะ ข้อแนะนำสำหรับการแช่น้ำอุ่นค่ะ ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนที่จะแช่น้ำร้อนและการออกกำลังค่ะ น้ำที่ใช้ควรมีอุณหภูมิระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ระยะเวลาการแช่ไม่ควรเกิน สิบถึงสิบห้า นาทีต่อครั้งค่ะ จากนั้นหยุดพักสักครู่ค่อยลงแช่ใหม่ค่ะ ควรจะเริ่มที่อุณหภูมิไม่สูงก่อน และค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆค่ะ เด็กและผู้สูงอายุอาจจะเกิดปัญหาเรื่องอุณหภูมิในร่างกายสูงไป ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ สำหรับผู้สูงอายุหรือมีข้ออักเสบ ต้องมีคนคอยช่วยเหลือเวลาขึ้นหรือลงจากสระหรืออ่าง เพราะอาจลื่นเสี่ยงต่อการหกล้มได้ด้วยค่ะ สำหรับหญิงมีครรภ์ ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน โรคหัวใจ โรคปอด ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ หมั่นตรวจอุณหภูมิของน้ำก่อนและระหว่างอยู่ในน้ำ หากร่างกายรู้สึกร้อนไป ให้เปิดน้ำเย็นช่วย หรือขึ้นจากสระน้ำสักครู่ค่ะ ไม่ควรแช่น้ำร้อนหลังจากการดื่มสุรา เพราะอาจจะทำให้ความดันสูงขึ้น มีโอกาสที่จะช็อกหมดสติได้ค่ะ